ได้แม่ตู้เอ้ยกลางค่ำกลางคืนเวลาเจ้าลุกเด้อ
อืม เด้อ
บ่เห็นหุ่งเห็นเฮืองพี่น้องเอ้ยเปียกเปียอยู่
เปกเปนะนี่
โดยบ่ให้อาบน้ำอยู่หนองเด้อแม่เฒ่าเด้ออาบอยู่ในในนี่แหละเด้อ
เด้อ
อดเอาจักหน่อยไปอยู่เฮือนใหม่ก็สบายดอกอาบอยู่ห้องน้ำ
เด้อ
ให้เจ้าอาบในถังนี่แม่เฒ่าเอ้ยบ่ลงหนองน้ำเลิกซ้ำเด้อ
เลิกได้
เออเคยอยู่บ่ล่มในหนอง
น้ำดี เธอก็พลาด
พลาดติ
พลาดลงไปตั้งน้ำเอาหดทานมาควัดนั่น
โดย
มันพลาด
ไปอันอยู่บ่เวลาฝนตกก็ยังไปซ่อนอยู่เฮือนเพิ่นอยู่บ่
ไม่ได้ไปแล้วยาแล้ว
ย่าแล้วบ่
มันไม่ล่มเลยยาคันไม่ล่มไปแล้วแหละ
อ้าเปียกเบิดอันนี้เนาะพี่
ฝนตก
ฝนตก
ไม่ได้รู้
เปียกเปียเบิดพี่น้องเอ้ยโอ้เอาพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับบ่าวพามีอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเอาหลังจากก็มาแต่ที่ใหม่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยพบพ่ออยู่เฮือนเมตู้ค่ำเนาะฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยหากระเซ้าเนาะพอดีไปมื้อเช้านี่ก็แดดเปรี้ยงๆพี่น้องเอ้ยบัดฝนสิมาโหลด มาช่วงค่ำป้าโธน้ำในเมตู้ค่ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเป็นเอาไดเปียกเบิดบ่เมตู้
ไปไม่
โอ้สบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดี
โดยกินข้าวแลงกับหยังมื้อนี้ฮะ
มีมีแล้วมัน
บ่มีแนวกินบ่
มีแนวกินได้
โอ้เฮ็ดแนวใดเนาะบาดนี้ไข่เด้สามีอยู่บ่
แต่มีน้ำไม่แต่บอกได้ไข่
เบิดแหละ
เบิดแล
ก็คือเห็นมัน
เอ้ากินข้าวกับหยังบาดนี้เนาะ
ตรงมือตักเลย ลงมาในลงมาสิ
ขายแล้วบ่ทานนะ
ยังอยู่ดิ
ยังติแล้วก็บาปพี่น้องเอ้ย
ยังอยู่ดิ
เออใช้เข้าไปก่อนเปียกเปียแท้นี่เนาะว้าโธ่สบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
บายดี
โดยสบายดี มาได้ใช้คือเปียกเปียแท้
มาจากกองทาน
มาได้กองทาน
เลยกองทาน
โอ้
ไม่ใช่คน
ได้จักสอบแล้วทานค่ะ
ในแปดศอก
แปดสอบบ่ได้เข้ามาหาหลายมื้อก็คิดฮอดกันอยู่บ่
นอนอยู่
อยู่ในใจเสมอใต้อรไทยบ่โอ้เปียกเปียพี่น้องเอ้ยลาวก็ได้ขวดทานได้แปดสอบใช้ลูกชายเด้อยู่ไส
นอน
โอ้โดยโดยอาบน้ำเลยบ่
อาบแล้ว
อาบแล้วมีแต่เกียมสินอนเนาะ
กินข้าวแล้วก็นอนแหละ
กินข้าวแล้วก็นอนบ่มีแนวกินกินข้าวกับหยังซะเอื้อย
น้ำไข่ช่องหน่วย
ไข่สองหน่วย
แล้วก็ขวบ้
โอ โดย มาเฮาก็ไม่เฒ่าเซสุบเซซ่ายมาอยู่มื้อเช้านี่ผัดบ่ได้ตกเนาะบัดสิมาตกผัดมาตกซ้ำค่ำพี่น้องเอ้ยใช้น้องตูนอยู่ไสเบิ่งน้องตูนก่อนพี่น้องเอ้ย
เช้านี้ก็ได้
อ๋อ
นี่คือ
อ๋อบ่อนอยู่ที่พักอาศัยพี่น้องเอ้ยเนาะคือเฮาเห็นนี่แหละ
มึง
เออ
น้องจูนใครลุกมาดู
ให้เพิ่นใส่เสื้อก่อนพี่น้องเอ้ยฝนตกคือสิแม่นย้านฟ้าเหลื่อมบ่หรือว่าแนวใด
หาอ้ายไปนี่ แม่
<laughs> โอ้
ใครเลย
โดยสบายดีเด้อล่ะเด้อไผคือบ่เห็นหน้านั่งเบิ่งดูโอ๊ยพลาดพลาด
นั่งนั่ง
เออใช้หาเบิ่งดู
นั่ง
โอ้มาฝนตกพี่น้องเอ้ยย่านฟ้าเหลื่อมบ่เจ้าฮะให้พี่มานั่งบนลูกพี่เอ้ยกล้องเฮาบ่เห็นนึ่งข้าวท่าแม่บ่เจ้าฮะ
หนึ่งแรกเลยทำ
โอ้มีแต่บ่มีแนวกินติเออเบิ่งอันเน็บไม้ใส่ก่อนพี่น้องเอ้ยเออเบิ่งเด้อยับมาพี่ก่อนมันบ่เห็นอ้าเปียกเบิดอันนี้เนาะพี่
ฝนตก
ฝนตก
แม่ได้รู้
เปียกเปียเบิดพี่น้องเอ้ยโอ้ทางพูนบอนเฮ็ดอยู่ครัวกินวันนี้หั่นมานอนอยู่พี่ละบ่ตูนหรือว่าแนวใดมานอนทางทางพี่ละบ่
นอนอยู่บนเก่า
นอนบนเก่าเออนอนอยู่พี่สะก่อน
อืม
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นฝนตกมันก็สาดมาทางพุ่นเนาะเอ้ยเนาะ
อืม
หมดบ่ได้ขึ้นบ่กลางคืนฮะ
บ่
อยู่เฮือนกวาดทานได้แปดสอบเพิ่นว่าผ้าเลื่อมบ่แม่เฒ่า
ทะเลเช่าแล้ว
ยังบ่ได้เซาโต้งไว้อยู่บ่น้ำฝนตกฮะ
เมื่อวานเนี่ยเพิ่นชื่อไม่เท่า
แม่เฒ่าซื้อ
เขาเขาเขาเอามาส่งให้เมื่อวานนี่
โอ้ไผซื้อให้ฮะ
ไม่เท่าเพิ่นชื่อเอง
อะไรก็
ไม่เท่าเพิ่นชื่อเอง
แม่เฒ่าซื้อเอง
กับนายบน
คือว่าแล้ววานนี่ผัดฝนบ่ตกเนาะ
อืม
<laughs> แดดเปรี้ยงๆพี่น้องเอ้ยน้องตูนอาบน้ำเลยบ่บ่ได้อาบซ้ำ
อืม
อ๋อเป็นอะไรหนาวบ่
ยามอาบแต่เว้นแล้ว
<laughs> อาบแต่เว้นอืมอาบน้ำใส่แฟบเด้อถูมือถูแข้งขาให้สะอาดว่าผู้บ่าวเป็นผู้บ่าวบักหล่อๆหนึ่งอาบน้ำแล้วว่าเอื้อยนะอาบแล้วบ่เจ้าฮะเออมื้ออื่นไปไสมื้ออื่นนี่เอื้อย
จักมันบ่ฮู้
จัก
แต่ก็ไปนำแม่เฒ่า
ไปนำแม่เฒ่า
ไปเฮือนใหม่
โอ้ออกไปเฮือนใหม่พู้นแหล้วไปเบิ่งเฮือนใหม่
อืม
มื้อนี้สร้างเอาเสาลงหลุมเอาท่อลงหลุมมื้อนี้ฮะตูนก็ได้ช่วยเพิ่นอยู่บ่เช้านี้บ่ได้ไปบ่ทันซ้ำเออทันอยู่
ไปกับตาจำม่ำมื้อนี้
เออเอาคือว่าไปตรงปลาได้อยู่บ่
<laughs>
บ่ได้ซ้ำติบ่ได้ไปโอ้ เอาพี่น้องเอ้ยนึกว่าอยู่เฮือนเอื้อยเพิ่นกะหาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่อยู่ถ้าแม่ถ้าแม่เฒ่า กวาดถ่านได้แปดสอบขายแน่ล่ะบ่เอื้อยหรือว่าจั่งใด
ยังทันละขาย
ยังบ่ได้ขาย เจ้าสมมุติว่าเจ้าซุกใส่ล้อนี่ เจ้าเจ้ากล้าอยู่บ่ไปขายอยู่อยู่ในบ้านนี่
เขาจะซื้อแล้วตอนยามยามแล้งพู้นแหล้วเขาซื้อยามฝน
เขาย่าซื้อแล้วติ
ยามฝนแล้วเขาบ่ซื้อ
เออ ยามพ้นนะเพิ่นบ่ซื้อยามแล้งพุ่นแหล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
โดย
ขายอยู่ในเรือน มีคนมาซื้อก็ขาย
สอบเท่าไรเจ้าขายอยู่เฮือนเพิ่นมาซื้อ
แม่เฒ่าเพิ่นขายจะขายชอบเท่าใดแม่เฒ่าถามไปถามแม่เฒ่า
สี่สิบบ่แม่ตุ
เจอ
เออ โดยโดยบ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่
บ่ได้ไปฝนตก
พักติฝนตกเนาะ
อืม
เออเอาพี่น้องเอ้ยบ่พอมีสัมภาษณ์เอื้อยเอื้อยหน้านี่ไปบ่เป็นแล้วพี่น้องเอ้ยสิเว้าจั่งใดเนาะเอื้อยเราก็เว้าบ่เก่งได้พี่น้องเอ้ยบ่พอมีก็บ่จักคำถามเนาะเอื้อยเนาะ
อืม
อันน่ะฝนสาดบ่จังกั้งไว้ฮะ
คนสะอาด
อ๋อเฮามาเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่อนพักอาศัยของแม่ตู้คำแล้วก็น้องตูนเนาะนี่บ่อนเพิ่นอยู่เพิ่นอาศัยอดเอาจักหน่อยก็ได้อยู่เฮือนงามแล้วเอื้อยเอ้ยเฮือนงามนี่ก็ม้างไปบ่ได้แล้วตัวนี้เนาะของน้องธงนี่เนาะเออเฮาก็อันใดเฮาก็มีเฮือนใหม่เฮาก็ต้องเอาใหม่ๆเนาะเอื้อยเนาะเออเอาสิ่งของใหม่ๆพี่น้องเอ้ยเครื่องก็เครื่องงามเครื่องใหม่เนาะตุนเนาะผ้าห่มผ้าแพรก็ต้องใหม่ๆพี่น้องเอ้ยไม่ใช่แพรเจ้าเช็ดหน้าแต่ละมื้อนี่เอื้อย
พวกแพะชื่อชื่อมาให้พวก
เอออยู่พุ่นบ่
ขาวๆพวก
โดย
อืม
ระวังแมงงอดตอดแม่เฒ่าได้กลางคืนหั่นเด้อ
ให้
เออพี่แมงงอดตอดแม่เฒ่าบ่ได้ได้เนาะแม่เฒ่าเจ็บได้เนาะแม่เฒ่าเนาะ
เฮ็ดแล้วเจ้าจงถือแล้วนอนก็พบมันพกยักมันมาแต่ชื่อ
โดย สมมุติว่าคันแม่เฒ่านี่อันสิกล้าอยู่บ่สมมุตินอนสองแม่ลูกอยู่นี่เอื้อย
จักยังบ่ฮู้
บ่บ่ฮู้เนาะโอ้คันคือความหมายคันไปนอนเฮือนใหม่ก็ไปนำกันเบิดสามเนาะ
อืม
เออว่าเฮ็ดทานเฮ็ดหยังก็คันว่ามาเฮ็ดทานก็ต้องมาเบิดสามแม่นบ่ย้านย้านหยังเอื้อยคันว่าบ่กล้านอน
ย้านผี
ย้านผีโอ้น้อง
ย้านคนขี้ลัก
ย้านคนขี้ลักกับย้านผีย้านเฮ็ดหยังเนาะย้านผีนี่เฮาบ่คิดแล้วก็แล้วแหละ เออถ้าว่าเฮือนแล้วก็เฮาก็ยับย้ายไปอยู่เฮือนเฮาเองเนาะเอื้อยเนาะแต่มาอาศัยเฮ็ดทานอยู่พี่ก็ปะไว้นี่แหละมีผู้อยู่ผู้อื่นมาเนาะแม่เฒ่าเนาะก็ให้เพิ่นเนาะอยู่พอได้ซนได้เซาเฮ็ดทานพี่น้องเอ้ยหลายท่านก็อยากเบิ่งบรรยากาศเฮือนแม่ตู้คำเนาะพี่น้องเห็นแต่ละมื้อมีแต่ไปแต่เตาถ่านอันนี้รถจักรมอเตอร์ไซค์เพิ่นใช่แล้วบ่ตุนน้ำมันฮะโอ้แม่ตู้เอาสาดใหม่ไหมใส่
ซื้อห้องแถว
โอ้นี่รถใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยใส่โซ่ทั้งหลังเนาะเปียกเบิดได้พี่น้องเอ้ยคันฝนตกแฮงนี่สาดเข้ามาพี่เปียกเปียเบิดเลยตู้เพิ่นนี่แทบจะบ่มีฮอดบ่อนนอนมาเอ้ยเฮาขอไมค์แหน่โดยได้อยู่บ่อ๋ออ้าวอ้าวพี่น้องเอ้ยให้เรานอนพักผ่อนก่อนเนาะแม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่าอาบน้ำอยู่หนองบ่กลางคืนนี่แม่เฒ่า
อันเธอก็อาบหนอง
เอ้าสิอาบหนองหยังคือบ่อาบน้ำฝน
มันเธอมันผลมิดได้หวานเนี่ย
โอ
ไป้เจอตัวน้องเลย
เจ็บแอวบ่ตอนนี้ฮะ
ไม่เจ็บเลย
<laughs> เออ
มันขายชักกูเข้าได้สิ
โดย
มันหกเมียนอนนอนที่ล้างที่ได้กับพี่มาชงไม่ดู
เจ้าคนใด
หกแล้วไม่ตุ้งเพชรมันย้ายมาที่
จักสินอนไสมันเปียกติเปียกเปียเบิดเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออมันนี่จะปีไม่ละ
โดยนี่แหละบ่อนอยู่บ่อนเซาพี่น้องเอ้ย
ไอ้คักแน่มัน
เออเปียกแล้วทางเทิงมันก็สาดเข้าเบิดแหละเนาะ
ต้องบอกให้มีลุ่มไปใช้เลย
โดย
ตีได้
เพราะว่าเฮือนน่ะตูบมันเซมาพี่เนาะแม่เฒ่าเนาะ
แม่
ยังว่าใครได้มียางข้างนี่พี่น้องเอ้ย
แม่เนี่ยมียางข้างนี้
โดย
ไปเลย
คิดว่าฝนบ่ตกเนาะแม่ตู้ก็เลยย่างไปพี่น้องเอ้ย
ดูเชี่ได้ชี่ชี่ชี่แล้ว
<laughs> บ่มีแนวกินนะสิกินหยังบาดนี้
<laughs>
ถ่านถ่านหั่นเตาตัวใหม่นี่ฮะก็ได้แปดเป่าบ่แม่เฒ่าหรือว่าขายแหน่แล้ว
ยังเดินได้ขายขายท่านโชคดี
ขายถ่านสอบเดียว
อืม
อืมเนาะ
อ่าอีโลมจะได้อยู่ดอกเขามีมาเอา
พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าคูณก็ตะคุยตะไก้อยู่พี่น้องเอ้ยกับถ่านเพิ่นเนาะ <laughs> ก็ลุกกุกกัวอยู่พู้
คือนี้แม่เฒ่าลูกนี้เฉยลูกพลาพลาบได้ทานเพ่น้เพ่นหัวมือ
<laughs> โอ ค่อยได้แม่ตู้เอ้ยกลางค่ำกลางคืนเวลาเจ้าลุกเด้อ
อืม เด้อ
บ่เห็นหุ่งเห็นเฮืองพี่น้องเอ้ยเปียกเปียอยู่
เปกเปนะนี่
โดยบ่ให้อาบน้ำอยู่หนองเด้อแม่เฒ่าเด้ออาบอยู่ในในนี่แหละเด้อ
เด้อ
อดเอาจักหน่อยไปอยู่เรือนใหม่ก็สบายดอกอาบอยู่ห้องน้ำ
เด้อ
ให้เจ้าอาบในถังนี้แม่เฒ่าเอ้ยบ่ลงหนองน้ำเลิกซ้ำเด้อ
เลิกได้
เออเคยอยู่บ่ล่มในหนอง
น้ำดี เธอก็พลาด
พลาดติ
พลาดลงไปตั้งน้ำเอาหดทานมาควัดนั่น
โดย
มันพลาดจีดินแหบคุดคุดยังพลาดอยู่
โอ้หุ่งแล้วบาดนี้
อืม อืมหุงระบายนี่
ได้ได้ไฟนี่ดอกเดียวเนาะอยู่นี่เนาะ
เด้อ
เออสิบ่แม่เฒ่ามาแต่ละมื้อก็ได้มาแต่ละมื้อหั้นกินข้าวกับหยังแต่ละมื้อ
คืนนี้ปะปลาอันไม่ใช่บกทงเฮ้อคืนนี้มันไปตึก้แฮได้
โอ โดย
นี่ปลาคอน้อยสี่ตัวปลาเอาไปพุ่นน่ะลานมาชงเฮ้อมันค้ำจำนี้ละ
โดย
ย่ามีได้กินต้มบางทีเอาไปพุ่น
และเนาะมาส่วนหลายจะเห็นอยู่เรือนใหม่พี่น้องเอ้ยมาก็เปลี่ยนบรรยากาศให้เบิ่งอยู่
อืม เด้อ เด้อ
เตาถ่านพี่แหละบ่อนอยู่บ่อนนอนเพิ่น
เด้อ
เปียกเปี้ยแล้วนี่พี่น้องเอ้ยพี่
เป๊ะเลย
เนาะ
มันโพนโตกมันสว่างอืม
เนาะไม่ยังไม่ยา เออก็อยู่ไปซะก่อนแม่เฒ่าเอ้ย
อืม เด้อมันก็อยู่ไปนี่
อันสิว่าตูบเนาะ
อืมฉันเชื่อว่าตูมันจะตกขมือ
โดย บัดไปอยู่เรือนใหม่ก็ได้นอนบ่อนงามและบ่ได้
เด้อ
เปียกและบาดนี้บ่ได้เปียกคุมื้อนี่ก็ยังไปอันอยู่บ่เวลาฝนตกก็ยังไปซนอยู่เรือนเพิ่นอยู่บ่
ไม่ได้ไปได้ยาแล้ว
ย้าแล้วบ่ <laughs>
อืมมันไม่ล่มเลยยาคันมันล่มไปแล้วแหละ
คันลมแล้วไปบ่แม่เฒ่า
อืมคันล่มไปแล้วแหละ
โอ้โดยโดย
มันเริ่มไม่ล่มไม่นอน
อยู่พี่ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งเนาะ
แม่
เฮ็ดเผาถ่านพี่น้องเอ้ยโอ้ทั้งเรือนเฒ่านางเฒ่าบนทั้งผู้
เด้อ
เพิ่นก็บ่ได้ไปนอนเรือนใหม่เพิ่นบ่
จากมันนี้คืนนี้จะไปได้คืนวานนี้ก็ไปได้
โดย
มันนี้จะยัก
คันว่าฝนแรงก็บ่ไปแม่เฒ่าเอ้ยดินใหม่ย้านเจ้าล้มเด้อ
เออพังเบิ่งมืออื่นคันฝนตกเจอฉันไม่ไปไม่ออก
ทั้งพ่อพ่อเพชรกับแม่บิ้งเพิ่นก็ว่าคันว่าฝนตกแรงแล้วบ่ให้แม่เฒ่าไป
อืม ฝนตกแห้งนะ
ย้านล้มย้านท้าวแม่เฒ่าเอ้ย
เด้อ
อยู่เรือนก็ได้คันฝนตกอยู่เรือนก็ได้เบิ่งถ่านแหล้วเนาะกวาดถ่านเฮ็ดหยังนี่แหละเนาะ
เด้อ
เออ
เออ กระทานให้เพิ่นนั่นน่ะยังเพิ่นได้แล้วเลยยังน้อยนึง
โดย ป้าได้หยังน้ออันน่ะน้อ ได้แนวกินแซ่บบ่น่ะเนาะ นี่ทานพี่น้องเอ้ย ล้อที่แม่บิ่งเพิ่นซื้อให้เนาะคอกหยังนี่แม่เฒ่า
เด้อ อันไหน ข้อไก่
คอกไก่โอ้จักโตไก่แม่เฒ่าตอนนี้ฮะ
อืม ไก่
ฮอดบ่สิบ
ก็มีฮอดดอกไก่เจ็ดตัว
ไก่เจ็ดโต ไก่ผู้เบิดซ้ำบ่จักเนาะ
ไก่ผู้ก็มีไก่แม่ก็มีมันท่านใหญ่
<laughs> โอ้
โอ้น้อยๆเขาก็ปั้นสิเยอะหลายนั่นมาหาก็อ๋อ
โดย
อ๋อชิดพุ่นแล้วมันท่านเยอะอันชุ่มเยอะเยอะ
แม่น
ไก่แปดตัว
เอาเดี๋ยวให้เบิ่งมุมไกลพี่น้องเอ้ย
อืมเมื่อก็ไก่
นี่แหละเนาะคันว่า
มันม้างอะดิ
บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาพี่น้องเอ้ยคันพ่อกับแม่บ่ได้ยื่นมือช่วยก็ ชีวิตเพิ่นก็แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ยคือเราเห็นนั่นแหละเนาะสสถานการณ์แล้วก็ อ่าจั่งใด บ่อนอยู่บ่อนเซาพี่น้องเอ้ยความเป็นอยู่ เพื่อเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่มาก็ค่ำมืดก็ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเราก็ได้ มาค่ำมามืดก็ยังได้เฮ็ดอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะแม่ตู้ก็ได้ อายุแปดสิบสองบ่แม่เฒ่า
โดย
แปดสิบสองแล้วพี่น้องเอ้ยก็ยังดิ้นรนคือเก่า ว่าแนวใดเนาะ มีแต่ให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยคือเรารู้หั้นแหละเนาะ กินหน่อหน่อไม้ก็กินบ่ได้เนาะแม่เฒ่าเนาะบ่มีแข้วเนาะ
ไม่ได้กินดอกผลไม้กินไม่ได้ กินก็ใช่นะ
คันไข่นี่กินได้อยู่บ่
ไข่กินได้อยู่ไข่
กินไข่กินปลาให้ได้อยู่เนาะ
อืมไข่กินปลาได้ หน่อไม้ใช่แล้วอะเยอะ
ได้แต่น้ำกินแต่จ้ำน้ำบ่
เยอะเยอะ กินแต่น้ำมันเยอะเยอะอยู่ตอนโอ้ยอย่า
<laughs> โดย
อย่าได้แควเด้อย่ายำเฮายำเฮาคือมันจะอิ่มเขาจะยำกรอบกรอบ
ยังไคได้ว่าย่างไปฮอดดินใหม่สามหลักพู้นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
สองหลักครึ่งเนาะเกือบสามหลักพู้นแหละพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าคืออั่น น้องตุ่นบ่ไปก็ต้องได้ย่างไปแม่นบ่แม่เฒ่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรือนแล้วก็บ่ได้ย่างดอกแม่เฒ่าเอ้ยอยู่เรือน
เดี๋ยว เดี๋ยว
นอกจากว่าเผาถ่านก็นอนพี้ คันบ่เผาถ่านก็นอนเรือนใหม่
เดี๋ยว
เฮามาส่งแล้วเฮาเมือปะได้แม่เฒ่าเอ้ยบัดนี้เด้อ โดย
เดี๋ยว
อ้าวสบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
โดย เมื่อก่อนแม่เฒ่าเอ้ยเมื่อก่อนเด้อไอ้นาเด้อ กลับปะก่อน อ้าวพี่น้องเอ้ย
เอ้ยว่าเพิ่นจะมีมีมาสิมื้อนี้สิย่างแล้ว
ย่างมาเลยเนาะคันเฮาบ่มาส่งเนาะแม่เฒ่าเนาะ
สิย่างแล้ว
โดยอ้าวพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทางแม่บิ้งกับพ่อเพชรพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้สดซอยน้องอ่าครอบครัวน้องตูนสดซอยแม่เฒ่าคำเข้ามาพี่น้องเอ้ยที่ให้บ่าวพามีเป็นสะพานบุญให้เนาะคือพี่คือน้องเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่อนอยู่บ่อนเซาก็ได้มากลางค่ำกลางคืนก็ยังได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอาเนาะให้ภาพบรรยายพี่น้องเอ้ยก็คือบ่าวพามีได้เว้าไปหั่นแหละเนาะอีต้นพี่น้องเอ้ยอายุแปดสิบสอง สิบสามแล้วก็ยังเป็นเสาหลักให้ครอบครัวอยู่ได้พี่น้องเอ้ยยังเฮ็ดทานก็ลุกกุกกัวอยู่ลาวก็ได้บางเทื่อก็ล้มเท้าแน่แล้วว่าอาบน้ำอาบในกันพี่น้องเอ้ยขอให้บุญค้ำนำสู่เพิ่นเนาะสุขภาพแข็งแรงไม่ตู้ก็ได้อยู่น้ำลานไปเป็นโฮมโพโฮมไซตลอดไปพี่น้องเอ้ยขอบุญขอบคุณทางแม่บิ้งกับพ่อเพชรเนาะอยู่ทางรัฐมินนิโซตาพู้นแหละพี่น้องเอ้ยที่ได้ชดซอยแม่ตู้เนาะพอได้มีบนอยู่บนเช้าพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้ฮุบได้หอบสิบ่ได้แล่นไปส้นฝนเฮือนคู่เฮือนคนแล้วบัดนี้เนาะขอบุญขอบคุณสู่หม่องสู่บอนเด้อพี่น้องเด้อเนาะทุกกำลังแห่งใจพ่อพ่อแม่แม่ฝากเบิ่งคลิปแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะไปพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง